เปิด10รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 36 สาขาดารานำหญิงดีเด่น และดารานำชายดีเด่น จะมีดาราคนไหนที่ได้เข้าชิงรางวัลในครั้งนี้กันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ 5 นางเอกสาวผู้เข้าชิงรางวัลดารานำหญิงดีเด่นได้แก่ 1. คุณใหม่ ดาวิกา จากละครเรื่องวันทอง ทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31 2. คุณแอนทองประสม จากละครเรื่องกะหลัดรัก ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD 3. คุณเบลล่ารานี จากละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD 4. คุณโบว์ เมลดา จากละครเรื่องมนต์รักน้องผักกะแยง ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD 5. คุณพิ้งกี้สาวิกา จากละครเรื่องลวงฆ่าล่ารัก ทางสถานีโทรทัศน์ PPTV HD เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 นางเอกสาวที่ได้เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำในครั้งนี้ หนักใจแทนคณะกรรมการในครั้งนี้จริงๆเลยครับ หลังจากที่เราได้ชม 5 นางเอกสาวผู้เข้าชิงรางวัลแล้ว คราวนี้เราไปดู 5 พระเอกที่ได้เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำในครั้งนี้ได้แก่ 1. คุณอาหนิงนิรุตจากละครเรื่องทีบ็อกชายชรากับหมาบ้า ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS 2. คุณป้องณวัฒน์จากละครเรื่องวันทอง ทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31 3. คุณหมาก ปริญ จากละครเรื่องเกมล่าทรชน ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD 4. คุณบอยปกรณ์ จากละครเรื่องบาปอยุติธรรม ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD ปิดท้ายกันที่คุณณเดชน์ คูกิมิยะ จากละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD ก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับรายชื่อดาราที่ได้เข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำในครั้งนี้ บอกเลยว่างานนี้ตัดสินใจยากมาก เรียกได้ว่าเก่งกันทุกคน และใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ขึ้นอยู่กับแฟนๆทุกคนแล้วล่ะครับ รักใครชอบใครก็อย่าลืมเชียร์และส่งกำลังใจให้กับคนที่คุณชื่นชอบกันด้วยนะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ